ปรับได้ สาม สีและสว่างได้ถึง สิบ ชั่วโมง ไฟหลอดยาว ห้าร้อย วัตต์ รุ่นอัปเกรด ตอบโจทย์ทุกความต้องการ สวัสดีค่ะ แนะนำไฟหลอดยาว ห้าร้อย วัตต์ไว้ใช้ที่บ้านค่ะ ไฟหลอดยาวรุ่น ห้าร้อย วัตต์ปรับได้ สาม สี รุ่นที่ขายดีที่สุด อัปเกรดใหม่ เพื่อให้คุณได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น ส่องสว่างได้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร กลางคืนไฟสว่างอัตโนมัติ ปลอดภัยในยามค่ำคืน ตัดปัญหาเรื่องไฟช็อตและไฟรั่ว มาพร้อมแบตลิเฟโป สี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงที่ให้การใช้งานยาวนาน สามถึงสี่ ปี แผงโซลาร์เซลล์ หก โวลต์ สิบ วัตต์สามารถชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติ มีระบบควบคุมด้วยรีโมทเพื่อควบคุมไฟสีต่างๆ และแสดงการทำงานที่สะดวก คู่มือการใช้งาน สกรูยึดผนัง และพวงยึดผนังรวมถึงการรับประกัน หนึ่ง ปี ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นตัวเลือกที่ครบวงจรสำหรับการให้แสงสว่างในพื้นที่ของคุณ โดยสรุปแล้วค่ะ ไฟหลอดยาว ห้าร้อย วัตต์ปรับได้ สาม สี รุ่นที่ขายดีที่สุด อัปเกรดใหม่น่าสนใจมากค่ะ ส่องสว่างได้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร และกลางคืนไฟสว่างอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย รับประกัน หนึ่ง ปีและมีรีโมทควบคุมด้วยค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ